สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องศึกษาเรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ก็เพื่อที่จะทำให้เราได้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละช่วงเวลา และนอกจากนั้นจะทำให้เราเข้าใจตรงกัน ไม่สับสนเวลาเราพูดถึงคำว่ายุคสมัยทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ยุคสมัยในทางประวัติศาสตร์นั้นจะแบ่งออกเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ จะยึดตามการค้นพบตัวอักษร ซึ่งแน่นอนว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้ โดยเราจะมาเริ่มเรียนกันที่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในช่วงของยุคหิน โดยแบ่งเป็นยุคหินเก่า หินกลาง และหินใหม่นั่นเองค่ะ เรามาทำความรู้จักสมัยก่อนประวัติศาสตร์กันเลยดีกว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรใช้ เกณฑ์การแบ่งยุคสมัยจะขึ้นอยู่กับหลักฐานของเครื่องมือเครื่องใช้ที่ค้นพบ เขาจะแบ่งช่วงเวลาออกเป็นยุคหินและยุคโลหะนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะเข้าสู่ช่วงยุคหินนะคะ ยุคหินเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักการนำหินมากระเทาะกันให้เกิดความคม และหลังจากนั้นก็จะนำหินมาเป็นเครื่องมือ เครื่องใช้ ซึ่งมนุษย์ก็จะดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ล่าสัตว์ หาอาหาร แต่มนุษย์นั้นยังไม่รู้จักสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง และส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำหรือเพิงผานั่นเองค่ะ และในสมัยหินเก่า มนุษย์จะนำหินมาใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ให้มีแง่มีคม ไว้สำหรับสับ ตัด ทุบ ซึ่งเครื่องมือที่ใช้จะมีลักษณะเป็นหยาบๆนะคะ จากภาพจะเป็นถ้ำผีแมนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเคยพบหลักฐานในสมัยหินเก่าด้วยค่ะ ในสมัยหินเก่า มนุษย์ก็จะอาศัยอยู่ตามถ้ำ แล้วก็มักจะเขียนภาพแกะสลักไว้บนผนังถ้ำ สังคมในช่วงนี้มักจะเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ ไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ ในระยะแรก มนุษย์ก็จะกินอาหารแบบเดิมๆ แต่ต่อมาเริ่มรู้จักการใช้ไฟ จึงทำอาหารให้สุกขึ้น และนำไฟมาเป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่น ป้องกันสัตว์ร้าย เมื่อมีคนตาย มนุษย์ก็จะทำพิธีฝังศพและใส่สิ่งของของผู้ตายลงไปด้วย ต่อมาจะเป็นช่วงเวลาในสมัยหินกลาง ในสมัยหินกลางคนในยุคสมัยนี้มักนิยมนำหินมากระเทาะเป็นเครื่องมือให้มีขนาดเล็กลง และก็ฝีมือดีกว่าสมัยหินเก่า มีการนำหินมาเป็นเครื่องมือหลายอย่าง เช่น หัวลูกศร ใบหอกเป็นต้น และในสมัยนี้มนุษย์ก็รู้จักนำไม้มาขุดเป็นเรือ รู้จักการทำภาชนะดินเผา รู้จักการสร้างบ้านแบบง่ายๆ ใช้ฟางหรือหญ้าแห้งคลุมหลังคา รู้จักการเพาะปลูก พืชที่ใช้ปลูกก็คือข้าวสาลีนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาสมัยหินใหม่ สมัยหินใหม่เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในหลายๆด้าน ที่สำคัญคือการพัฒนาเครื่องมือที่มีชื่อว่าขวานหินขัด ซึ่งทำให้เครื่องมือหินมีรูปร่างและประโยชน์ใช้สอยได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ และในสมัยนี้ยังพบการทำเครื่องปั้นดินเผาหลากหลายรูปแบบ รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์มากขึ้น ทำให้นักโบราณคดีหลายๆคนเรียกยุคนี้ว่ายุคเกษตรกรรมนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับการเรียนยุคหินในช่วงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และในชั่วโมงถัดไปคุณครูจะพานักเรียนเรียนเรื่องยุคโลหะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ